สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natnicha Pinthong รหัสนิสิต หก หก สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ คาร์บอนฟุตพริ้นท์นะคะ คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกมาจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การคมนาคมขนส่ง การผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค หากพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ การดำเนินชีวิตประจำวันของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ การใช้ไฟฟ้า การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือแม้กระทั่งของเสียที่เกิดจากการกินอาหารในแต่ละวัน ล้วนแต่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น โดยก๊าซเรือนกระจกนะคะ จะมีทั้งหมดหลักๆ คือ สาม แก๊สค่ะ ก็คือ หนึ่ง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน แล้วก็แก๊สไนตรัสออกไซด์ค่ะ ส่วนคาร์บอนเครดิตนะคะ จะหมายถึงสิทธิที่เกิดจากการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากการที่บุคคลหรือองค์กรได้ดำเนินโครงการหรือมาตรการที่มีเป้าหมาย เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งสิทธิดังกล่าว นี้สามารถวัดปริมาณและสามารถนำไปซื้อขายในตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้ หากจะเข้าใจง่ายๆก็คือก๊าซต่างๆที่ทำให้ปฏิกิริยาเรือนกระจกที่แต่ละองค์กรสามารถลดได้ต่อปี และหากปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าเกณฑ์จะถูกตีราคาเป็นเงิน ก่อนจะถูกขายเป็นเครดิตให้กับองค์กรอื่นๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ